หรือว่ามันเป็นที่กางเกงที่ผมยังไม่ชนะสักทีเกมนี้ คือที่เห็นอยู่หนึ่งมงกุฎที่แปะอยู่หลายคลิปแล้วเนี่ยคือเป็นการ level up นะที่ได้มาแต่ยังไม่ชนะเลยนะครับชนะแบบได้มงกุฎเนี่ยยังไม่ได้เลยนะ กางเกงไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน ยังเหลืออีกหนึ่งอันที่ยังไม่ได้เอาไป พ่อมด วันนี้นะฮะมีการอัปเดต mid season นะครับเป็นกลางซีซั่นที่2นะฮะมีเพิ่มมาใหม่1ด่านนะครับแล้วก็มีการปรับความยากในด่านต่างๆด้วยนะฮะลองไปเล่นกันดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันไม่ยอมเลื่อนให้ดูแฮะ อันนี้ด่านเดิมนะครับไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาไหม วันนี้ไม่ยุ่งกับใครนะมาดูด่านอย่างเดียวถ้าชนะก็ถือว่าเป็นความสามารถของผม <laughs> ไม่มีค้อนไม่มีอะไรเพิ่ม ปกติดีด่านนี้ โอ้เฮ้ย10 คน10 คน โอ้โหเกือบ ดูคร่าวๆแล้วเหมือนจะเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเพิ่ม อ๋อนี่ไงมีเพิ่มอันนึง นี่ ตอนแรกไม่มี มีมาเพิ่ม มันก็ไม่ได้กันอะไรเท่าไหร่นะ โอ้ยโอ้โห ไม่อยากจะซักผ้า อ๋อนี่ไงมันเพิ่มความยากตรงนี้มาหรือเปล่าหมุนเร็วขึ้น หรือว่าปกติมันอย่างนี้อยู่แล้วชัวร์เลย <laughs> ปกติไม่ได้หมุนเร็วขนาดนี้ใช่ไหม อันกลางเนี่ย <laughs> มันจะหมุนเร็วไปไหน อะไรเพื่อนอะไรอะไรจะไปไหน เฮ้ยปล่อยปล่อยเฮ้ยปล่อย เดี๋ยวก็ไม่ผ่านหรอก ด่านผลไม้ร่วงนะฮะไอ้ด่านนี้มันก็ยากอยู่แล้วนะ มาเดินช้า แล้วผลไม้ก็ลูกใหญ่ทั้งนั้น มันจะมีอะไรเพิ่มอีกไหม ก็เดินไปดีๆแล้วจะเบียดทำไมเนี่ย โดนไป โอเค <laughs> เฮ้ยเอ้า อันนี้คือด่านใหม่ที่เล่นไปแล้วนะฮะมีอะไรเปลี่ยนไหม มีดยังมีอยู่ หนามก็มีอยู่สะพานมีอยู่ เหมือนจะเหมือนเดิมทุกอย่าง ชุดข้างหลังสวยอีกแล้วชุดตัวตลก มีแต่ชุดสวยๆอย่างนั้นเลย เฮ้ยอันนี้มีหรือเปล่าตอนแรกไม่มีนี่อันนี้อันใหม่อันนี้อันใหม่จริงด้วย เพิ่มมาใหม่ครับไอ้ตรงกลางจะมีไว้ทำไมเนี่ยใครจะไปเดินตรงกลางอย่างนั้น เดินหลบก็ผ่านแล้ว เรียบร้อย มีเพิ่มมาอันหนึ่ง มีค้อนอยู่ข้างด้วยฮะ เดี๋ยวขอลองหน่อย อะไรอะไรเพื่อนอะไร <laughs> ไม่โดนไอ้มัน ได้แค่นี้เองเหรอโอ้ไม่คุ้มเลยอันนี้บ้างดีกว่าอันนี้บ้างอันนี้บ้าง ขอบคุณครับ โอ้ลงรูอีก ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ทันไหมทันไหมทันไหมไปแล้ว ด่านเดิมเมื่อกี้เลยนะครับเฮ้ยทำไมพื้นมันหายไป พื้นหายไป มีความพื้นหายไป วันนี้ผมไม่ยุ่งกับใครเลยนะฮะไม่ดึงใครเลย เป็นคนดี <laughs> วันนี้เป็นคนดี <laughs> นี่ไงหายไปจริงด้วย <laughs> ต้องกระโดดเด้งตรงนี้เหรอ โอเคเหมือนเดิมหมดแล้ว มีอะไรเพิ่มไหมปกติก็ยากอยู่แล้วนะ ต้องแย่งกันต้องกระโดดได้พอดี เหมือนจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ สวย อย่าเพื่อนแย่ง สีทองสีทองนี่ไงสีทองมาแล้ว สีทองมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องใช้อันนั้นไม่ต้องใช้อันนั้น โอ้ย <laughs> ทำไมไม่กระโดดตอนอยู่ข้างบน เอาเพื่อนได้ไปก่อนอีกขอไปแจมขอไปแจมเอามีคนเขย่า มีคนเขย่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใครเบียด ใครมาเลื่อนไปเนี่ย เฮ้ยมีคนเกือบได้เมื่อกี้ อย่าเบียดดิ เอ้ย โอ้โหใครเลื่อนไปอีกแล้ว สามรอบเจอแต่ด่านนี้อะไรกันเนี่ย มันล็อกด่านหรือเปล่า เปลี่ยนมั่งก็ได้เฮ้ย อ๋อมีค้อนมาด้วยคราวนี้ ขอลองหน่อย ขอไกลๆเลยพี่ แค่นี้ ยืนตบมืออยู่กับซิล่า <laughs> ด่านนี้น่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะแย่งลูกบอล สวยสวยไม่มีใครสนใจ ไปคนเดียวนี่แหละแล้วทำไมวิ่งอยู่กับที่คนนี้ จัดการสีเหลือง ไปเพื่อนยกไปด้านนู้น เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด <laughs> อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือสวย สวย ไม่เฝ้าฐานกันเลยให้เพื่อน ยืนเต้นกันอยู่เลย เอาสีฟ้าแพ้ ก็ยังดี โอ้นำอยู่ดีๆเพื่อนไม่เฝ้าฐานเลย เหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มมีค้อนเพิ่มอันหนึ่งด้านขวา ข้างล่างเหมือนเดิม ไม่น่าจะผ่านแน่เลยผม เดี๋ยวขึ้นไป ขึ้นไปนู่นเดี๋ยวอย่าตกอย่าโอ้โหโอ้ไม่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 เดี๋ยวกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพลาดไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ ห้ามตกห้ามพลาด ห้ามตกห้ามพลาด ยังจะตกอีก ตกจนได้โอ้โห เฮ้ย อันนี้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงล่วงแน่นอนล่วงแน่นอนล่วงนั่นไง มาด้านนี้ สีเหลืองมา ขอบคุณ ไปด้านนู้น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  เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้นี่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  เกือบ ไม่ต้องดึงเลยเพื่อน โอ้ <laughs> รอบที่1,800,000สวย สุ่มยังไงให้ได้แต่ด่านเดิมๆ ไม่เข้าใจ ไม่ โอเค น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มมั้งฮะด่านนี้เพราะว่ามันก็ยากอยู่แล้วนะ ไอ้ที่ต้องหลบเนี่ย เดี๋ยว อย่าเบียดอย่าเบียดอย่าเบียดเดี๋ยวเริ่มแล้วเริ่มเบียดแล้วเริ่มยากแล้วยากเพราะเพื่อนนี่แหละมันยากเพราะเพื่อนนี่แหละ โอเคบล็อกอันเดียว แล้วก็ไม้ อย่าล้มอย่าล้ม ทำไมต้องกระโดดมาเตะด้วยเพื่อน กระโดดเฉยๆอย่ากระโดดเบียดโอ้โหอันนี้ โอ๊ย เอ้ย ไม่ตกไม่อย่าตก ผมจะเจอไม่ได้ด่านใหม่วันนี้ เหมือนจะมีปรับใหม่ตรงกลางมีไม้หมุนอยู่ มีปรับใหม่นิดนึงแล้วก็มีลูกตุ้มเยอะขึ้น อ๋อมันง่ายขึ้น ปกติมันจะเป็นแบบอันนี้ใช่ไหมกำแพงเอ้ยโอ้ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ มันง่ายขึ้นน่ะ จากกำแพงเปลี่ยนเป็นไม้มันง่ายขึ้น สบายสบายเพื่อน เพื่อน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  <laughs> เฮ้ยด่านใหม่ Big Fans พัดลมขนาดยักษ์ มาแล้วฮะ เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โห <laughs> ไม่มีที่จะให้ยืน เป็นเหมือนใบพัดแล้วก็มีไม้ตีรอบๆหมุนแล้วยังไงต้องรอไหม ต้องรอสิรอให้มันเจอกันนู้น รอให้มันมาเจอกัน เกือบเกือบเกือบ ขอเดินตรงนี้ได้เหรอ <laughs> เฮ้ยยากยากยาก balance ไม่ค่อยดี ผมตกรอบแน่เลย เดินยังไงเดินยังไงให้มันดีโอเคโอเค เออ รอแล้วกันเดี๋ยวว่าเดินดี โอเคโอเคไม่ต้องจับเพื่อนไม่ต้องจับ พอจะเจอ เฮ้ยเอาผ่านมาให้เหรอขอบคุณมากรอด้วย โอเค29 คน โอ้ยอันนี้ เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงอันนี้อันนี้นี่ โอ้ไม้ โอ้ นี่คือความโหด นี่คือความโหด มีคนผ่านไปแล้ว4 คน โอ้โหมันเดินยากฮะตรงขอบ มันทรงตัวยากอ่ะ เพื่อนเบียดอีก <laughs> <laughs> ไม่ต้องผ่านด่านกันแล้วผลักกันอย่างเดียว เดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหม ไม่นะไม่นะอย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอจังหวะอยู่ โอ้ เอ้ยไม่โดน ไม่ลงบนแท่นนะ ตกรอบแน่นอน จังหวะนี้ มันต้องกระโดดไปอย่างนี้เรื่อยๆฮะ โอ้โห เฮ้ยรอบแรกไม่เป็นไรรอบหน้าน่าจะโอเคแล้วรู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง